นี่สองจังหวัดลำปางกับลำพูน
แปดโมงห้าสิบที่ทำการอีก หนึ่งพันสามร้อย เมตรนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินไปถึงที่ทำการนะครับ อัตราค่าบริการนะครับ
เรามาเดินข้ามจังหวัดกันค่ะ ลำปาง ลำพูน วิ่งด้วย วิ่งข้ามจังหวัด
สนุกเนาะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ สถานีรถไฟเราเดินมาแล้วหนึ่งกิโลสามร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตามถนนรถยนต์ไปก่อน จนกว่าจะเจอป้ายบอกทางเดินเท้าตัดลัดขึ้นไป เราจะเดินตามถนนรถยนต์ก็ได้ เดินสบายแต่ไกล ทางลัดทางเดินเท้าใกล้แต่เหนื่อย
เก็บตาสแตมป์ก่อนนะครับ เป็นรูปดอกไม้ ดอกดอกอะไรครับเนี่ย
เรื่องสามปอยขุนตาลครับ
อ๋อเรื่องสันพลอยขุนตาล เราเลือกเป็นทางเดินเท้าใกล้กว่า แต่ชันหน่อย พอถึงร้านสวัสดิการเราก็มาสั่งอาหารใส่กล่อง มื้อเย็นก็คงมาม่า ถึงจุดเริ่มเดินแล้ว ตรงนี้เป็นจุดที่จะเดินขึ้นยหนึ่งยสองยสามยสี่หลังจากขึ้นทะเบียนเสร็จแล้วเราก็ขึ้นเดินกันแล้วนะครับ ไปกันเลย ยศูนย์ถึงยหนึ่ง ร้อยห้าสิบเมตร ยหนึ่งไปยสอง ห้าร้อยเมตรห้าสิบ ไปกันครับ